อาชีพเสริมที่ใครๆก็อยากจะหางานทำไว้เพื่อควบคู่กับอาชีพหลักนะครับมีเจ้าของอู่รถทำสีที่เขาทำอาชีพเสริมด้วยการปลูกผักเสี้ยนดองครับสร้างรายได้เลี้ยงลูกชาย2คนส่งเรียนอย่างดีครับด้วยเงินจากการปลูกผักเสี้ยนมานานกว่า 20 ปีที่จังหวัดชุมพรครับ ในรอบ1สัปดาห์ครับจะเก็บผักเสี้ยนที่ปลูกไปได้2รอบที่บ้านหนองคล้าหมู่ 5 ตำบลบางลึกอำเภอเมืองชุมพรจังหวัดชุมพรของนายสุนาวีปุรณาเทศอายุ 70 ปีหรือว่าตาออสนะครับแล้วก็นางอมราปุรณาเทศอายุ 64 ปีสองสามีภรรยาครับที่เล่าความเป็นมาก่อนจะหันมาปลูกผักเสี้ยนว่าเมื่อตอน 20 กว่าปีก่อนก็ทำอาชีพทำอู่ซ่อมปะผุพ่นสีรถยนต์นะครับแต่ว่าตอนนั้นงานเข้ามาน้อยภรรยาเห็นว่ายังมีที่ดินบริเวณหน้าบ้านปล่อยว่างอยู่ก็เลยแนะนำให้ปลูกต้นผักเสี้ยนเป็นอาชีพเสริมเพราะว่าพอจะมีความรู้อยู่บ้างเป็นพืชเกษตรที่คนเฒ่าคนแก่แถวนี้นิยมปลูกกันมาก่อน หลังจากนั้นก็เริ่มปรับสภาพดินที่เป็นดินเหนียวปนทรายครับนำมูลสัตว์อย่างเช่นขี้วัวมาเผาเป็นขี้เถ้าทำปุ๋ยหรือว่าขี้ไก่อัดเม็ดด้วยแล้วก็นำเมล็ดพันธุ์มาโรยครับและแบ่งไว้ทำเมล็ดพันธุ์1แปลงไว้ต่อยอดในรุ่นต่อไปรอประมาณ1เดือนครับก็เริ่มทยอยเก็บต้นผักเสี้ยนแต่ละครั้งเก็บได้ประมาณ2เข่งซึ่ง1แปลงสามารถทยอยเก็บผลผลิตได้นานถึง3เดือนนะครับขอให้มีน้ำลดหล่อเลี้ยงเพียงอย่างเดียวก็พอแต่ว่าผักเสี้ยนเนี่ยจะไม่ชอบฝนตกชุกนะครับแล้วก็อยู่ในที่โล่งแจ้งแดดส่องถึงพอเก็บผักเสร็จแล้วก็นำไปทำผักเสี้ยนดองกันต่อคุณผู้ชมเอาไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนสัก 2-3 น้ำหรือว่าจนกว่าจะสะอาดนะครับหลังจากนั้นก็นำผักทั้งหมดเนี่ยมาดองใช้น้ำสะอาดใส่ในกระมังพลาสติกประมาณ 20 ลิตรต่อน้ำตาลทรายขาวแล้วก็เกลือแกงอย่างละ1กิโลกรัมคนให้ละลายครับให้น้ำผักเสี้ยนลงหมักในน้ำดองแล้วก็ตามด้วยน้ำเชื้อที่เป็นน้ำหมักดองครับเทใส่ประมาณ1ลิตรใช้เวลาดองประมาณ 24 ชั่วโมงหรือว่าจะช้าหรือเร็วกว่านี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศหรือว่าปริมาณของน้ำเชื้อที่ใส่ดองไปด้วยครับ
ปกติถ้าว่าโอ่งที่เราดองอยู่ประจำเนี่ยถ้าโอ่งไม่เคยดองเลยเราต้องไปหาน้ำเชื้อมา ต้องขายกันเหมือนกันที่ว่าก็ทำยีสนะต้องมีน้ำจ้าตกอื่นมาใส่ให้มันเกิดเชื้อแต่ถ้าโอ่งที่เราดองอยู่ประจำแล้วไม่ต้องเพราะว่ามันเป็นเชื้อก็มันอยู่แล้วพอพักไส้แล้วก็2 คืนบางทีได้เลย
2 คืนขายได้เลย
ครับขายได้เลย
หมัดทุ่ง
มาตุ้งเรียบร้อยครับ
ทุ่งละเท่าไหร่
ถ้าซื้อเข้ามาซื้อปลีกที่บ้านก็10 บาท
10 บาทใช่ไหม
ครับครับบางทีก็อ๋อเป็นร้อยทุ่งอ่ะอาทิตย์นี้
ถ้าเราต้องค่ายทีเยอะ
เยอะๆก็ย่างต่ำที่สุดก็7 บาท8 บาท แล้วแต่ลูกค้าประจำก็7
ๆตอนนี้
เมื่อดองเสร็จแล้วครับก็ให้รสชาติอร่อยกลมกล่อมเปรี้ยวหวานเค็มเล็กน้อยครบ3รสนะครับแล้วก็น้ำมีสีชมพูธรรมชาติชวนน่ากินด้วยผักเสี้ยนดองของสองตายายครับขายดีมากคุณผู้ชมเพราะว่าเขาปลูกดูแลผักแบบธรรมชาตินะครับใส่แค่ปุ๋ยมูลสัตว์แล้วก็กำจัดไล่แมลงด้วยการฉีดน้ำส้มควันไม้เป็นวิธีธรรมชาตินะครับทำให้ไม่มีสารพิษในผักเสี้ยนเพราะว่าทำกินเองด้วยแล้วก็เอาไว้ขายด้วยก็มั่นใจถึงความปลอดภัยได้จนตอนนี้ผักเสี้ยนดองมีไม่พอขายครับราคาขายเนี่ยถ้าบรรจุถุงนะครับมีตั้งแต่7บาทถึง10บาทนะครับแพ็คได้ประมาณเกือบ200ถุงเอาไปส่งตลาดเมืองชุมพรสัปดาห์ละ2ครั้งรายได้เฉลี่ย 15,000 บาทต่อเดือนซึ่งสองตายายบอกว่าปลูกผักเสี้ยนดองขายเนี่ยเป็นอาชีพที่ดีครับมีเงินเลี้ยงลูกชายเลี้ยงครอบครัวได้ด้วยครับ แถบภาคใต้เนี่ยเขานิยมกินกันมากครับเอามาดองแล้วก็เป็นผักแกล้มกินกับขนมจีนน้ำพริกต่างๆได้อีกหลายเมนูก็เลยขายดีทางใต้เป็นพิเศษด้วยครับ